เป็นยังไงกันบ้างเด็ก นิทานสนุกกันไหมคะ จากในนิทานนะคะ มีของเล่นอะไรบ้างคะเด็กๆลองมาดูสิคะ มีหุ่นยนต์ มีลูกบอล มีเครื่องบินไขลาน มีตุ๊กตาตัวตลก และตุ๊กตาหมีใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆได้เห็นของเล่นแล้ว เดี๋ยวเราไปรู้จักความหมายของของเล่นกันค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าของเล่นคืออะไร ของเล่นนะคะก็เป็นของที่ไว้ใช้ในการเล่น เพื่อให้เกิดความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วของเล่นนะคะก็มีประโยชน์ด้วยค่ะ ทำให้เด็กๆนะคะ เกิดจินตนาการ ได้ฝึกสมอง ฝึกความคิดสร้างสรรค์ และยังจะช่วยทำให้อวัยวะส่วนต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับ ส่วนประกอบของของเล่นกันค่ะ วันนี้นะคะครูแปมจะยกตัวอย่างของเล่นมาให้เด็กๆได้ ดูกันนะคะ 3 อย่างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะนั่นก็คือ ตุ๊กตาโนบิตะค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะว่าส่วนประกอบของตุ๊กตาโนบิตะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะนั่นก็คือ มีเสื้อ ต่อไปค่ะ มีกางเกง มีถุงเท้า รองเท้า แล้วอะไรอีกคะ ใช่แล้วค่ะ แว่นตา แล้วก็ กระเป๋า เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปส่วนประกอบของของเล่นชนิดต่อไปค่ะ นั่นก็คือหุ่นยนต์ไดโนเสาร์ เด็กๆลองดูสิคะว่าในหุ่นยนต์ไดโนเสาร์นั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ มีส่วนประกอบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนหัว แขน ขา หรือว่าส่วนลำตัว เท้า หรือว่าจะเป็นหางใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีอะไรคะเด็กๆตัวนี้ก็คือน็อตใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราจะประกอบนะคะ เราก็จะต้องใช้ตัวไขควงของเล่นแบบนี้นะคะ ในการประกอบค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวอย่างส่วนประกอบของของเล่นค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีการเล่นของเล่นชนิดต่างๆกันค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะนั่นก็คือ อะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ ไม้บล็อก ไม้บล็อกนะคะ วิธีการเล่นก็คือ นำมาใช้เล่น ต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ตามจินตนาการ ตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของเล่นชนิดที่2นั่นก็คือ รถไขลาน วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆนะคะ ไขลานของตัวรถนะคะ จากนั้นก็ให้เด็กๆนะคะ วางไว้ที่พื้น แล้วรถนะคะก็จะวิ่งได้เองเลยค่ะ ต่อไปค่ะ อะไรคะเด็กๆฟุตบอลใช่ไหมคะ ลูกบอล ลูกบอลนะคะ เด็กๆนะคะ ควรที่จะเล่นยังไงคะ ใช้เตะหรือว่าใช้โยนนะคะ เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อใหญ่ของเรานะคะ แข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ ของเล่นชนิดต่อไป นั่นก็คือ ของเล่นอุปกรณ์เครื่องครัวค่ะ เด็กๆนะคะ สามารถนำมาเล่นเป็นบทบาทสมมุติ เช่น เด็กๆอยากจะเป็นแม่ครัว เป็นคนทำอาหาร หรือว่าเป็น แม่ค้านะคะ ในการทำอาหารขายของต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ของเล่นชนิดสุดท้ายแล้วนั้นก็คือ หุ่นมือค่ะ สามารถนำมาใช้เล่นประกอบการเล่านิทานได้ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ ของเล่นทุกชนิดจะต้องเล่นอย่างถูกวิธี แล้วก็ต้องระมัดระวัง ไม่โยนหรือว่าไม่แย่งกันเล่นนะคะ ควรที่จะแบ่งปันกันเล่น และเมื่อเล่นของเล่นนะคะ เล่นเสร็จแล้วเราก็ควรที่จะช่วยกันเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อที่จะง่ายต่อการนำมาเล่นในครั้งต่อไปค่ะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย